ค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆอยู่หนึ่งเพลงนะคะ เพลงนี้มีชื่อว่าหนาวหนาวนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะร้องให้เด็กฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ แล้วก็จะทำท่าเต้นให้เด็กๆดูนะคะ แล้วรอบที่สองเดี๋ยวเราจะมาเต้นพร้อมกันนะคะ เด็กพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังแล้วก็ไปเต้นกันเลยค่ะ หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวก็หนาวจนสั่น หนาวนู่นหนาวนี่หนาวนั่น หนาวนู่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้หน้าหนาวอีกทีต้องแข็งแรงว่องไว ตื่นเช้าออกกำลังกายตื่นเช้าออกกำลังกายหน้าหนาวต่อไปไม่เป็นหวัดเอ่ยฮัดใช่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 อ่าเดี๋ยวเรามาเต้นพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆอ่าพร้อมแล้ว หนึ่งสองสามหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวก็หนาวจนสั่น หนาวนู่นหนาวนี่หนาวนั่นหนาวนู่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้หน้าหนาวอีกทีต้องแข็งแรงว่องไว ตื่นเช้าออกกำลังกายตื่นเช้าออกกำลังกายหน้าหนาวต่อไปไม่เป็นหวัดเอ่ยฮัดใช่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 อ่าเพลงก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมไปฝึกร้องฝึกเต้นที่บ้านดูนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่บทเรียนอ่าไปกันเลยค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่เราเรียนหน่วยอะไรนะคะ หน่วยฤดูหนาวใช่ไหมคะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูจะสอนเด็กๆเรื่องการเล่นว่าวในฤดูหนาวนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะทำไมเราถึงเล่นว่าวในฤดูหนาวนะคะ เพราะว่าเป็นประเพณีหรือว่าเป็นการเล่นว่าวของ อ่าของชาวภาคเหนือนะคะอ่าเวลาฤดูหนาวมาลมก็จะแรงนะคะเขาก็เลยทำว่าวขึ้นมานะคะอ่าทำไมว่าวถึงต้องลอยบนท้องฟ้าเพราะว่ามันเป็นลมหนาวนั่นเองค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆเคยเห็นว่าวไหมคะอ่าว่าวในฤดูหนาวที่เขาเล่นกันชอบเล่นกันนะคะในตามทุ่งหญ้านะคะก็เขาก็จะนำว่าวไปอยู่กลางที่พื้นที่กว้างๆนะคะเขาจะได้วิ่งว่าวกันนะคะแล้วว่าวก็จะลอยอยู่บนท้องฟ้านะคะทำไมว่าวถึงลอยบนท้องฟ้าเพราะว่าเป็นลมหนาวนั่นเองค่ะเด็กๆแล้ววันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเด็กๆทำว่าวนกนะคะอ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปประดิษฐ์นกพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการประดิษฐ์ว่าวนกกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ หนึ่ง มีอะไรคะ กาว ใช่ไหมคะ สอง อะไรคะ กรรไกรนะคะ แล้วก็อะไรคะเด็กๆ สีปากกาเมจิก หรือว่าเด็กๆจะใช้สีไม้ตกแต่งนกก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูซองอุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมไว้ให้เด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆได้ครบหรือเปล่า อ่า อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ กระดาษ เอ สี่ ใช่ไหมคะ แล้วก็กระดาษสี อ่า บางคนก็จะได้สามเหลี่ยม บางคนก็จะได้กระดาษสีสี่เหลี่ยมนะคะ จะได้ไม่เหมือนกันนะคะ อ่า แล้วก็มีอะไรคะ อ่า เชือกนะคะ หรือว่าด้ายนะคะ แล้วก็อะไรคะ กระดาษสีดำเพื่อที่จะทำปากนกนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะ อ่า เด็กๆเห็นไหมคะ รูตรงนี้นะคะ เราจะไว้สำหรับ อ่า ร้อยตัวเชือกนกนะคะ ให้เด็กๆนะคะ จับกระดาษมาแบบนี้นะคะ อ่า เอาไว้ตรงมุมนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ทากาว อ่า ทากาวตรงมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็ติดไป อ่า อีกด้านนึงนี่แบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ อีกหนึ่งด้านเด็กๆก็ทาตรงมุมสามเหลี่ยมเหมือนเดิม อ่า แล้วก็ติดไปตรงนี้นะคะ อย่าติดตรงรูที่คุณครูเจาะไว้ให้นะคะ อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ แบบนี้นะคะ อ่า ต่อไปเราจะมาทำปากนกกันนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเห็นกระดาษสีดำสามเหลี่ยมแบบนี้ไหมคะ อ่า เด็กๆก็ตัดให้เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ทากาวลงไปสองด้าน แล้วเด็กๆก็นำมาติดตรงปากนกนะคะ อ่า ทำให้ปากนกแหลมๆแบบนี้นะคะ อันนี้ขั้นตอนที่สองคือปากนกนะคะ ต่อไปเราจะไปทำหางนกกันนะคะ อ่า ถ้าเด็กๆตัดหางนกไม่เป็นนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดหางนกให้ก็ได้นะคะ ก็จะตัดเป็นแบบนี้นะคะ คุณครูจะใช้ อ่า สามหางนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดให้ก็ได้นะคะ เราก็จะนำหางนกนะคะมาติดตรงนี้นะคะ เด็กๆก็ทากาวลงไปเลย จะนำมาติดแบบนี้เหมือนของคุณครูแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือเด็กๆจะติดทีละอันก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหางนก ต่อไปขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งนกกันนะคะเด็กๆ ตานกต้องเป็นสีอะไรคะเด็กๆ สีดำใช่ไหมคะ เด็กๆก็วาดวงกลม ตาวงกลม แล้วก็มีตากลมๆข้างในอีกหนึ่งตาแบบนี้ ได้หนึ่งข้างแล้ว ต้องพลิกอีกด้านก็จะมาวาดตาอีกนะคะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ เราจะมาตกแต่งปีกนกกันนะคะ เด็กๆก็ขีดเป็นเส้นเป็นเส้นแบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปีกนกขนนกนั่นเอง เด็กๆต่อไปอีกหนึ่งข้างขั้นตอนสุดท้ายเมื่อเราตกแต่งปีกนกเป็นขนนกแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เด็กๆเห็นรูตรงนี้ไหมคะ เราก็นำเชือกนะคะ ใส่ตรงรูตรงกลางตรงนี้ แล้วก็ทำยังไงคะ มัดให้เรียบร้อยนะคะก็จะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการประดิษฐ์ว่าวนกนั่นเองค่ะเด็กๆ
อ่าว่าวของเด็กๆ ว่าวนกของเด็กๆเสร็จหรือยังคะอ่าเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมลองนะคะ ลองไปวิ่งว่าวดูนะคะ แต่เวลาวิ่งว่าวเนี่ยเด็กๆต้องมีพื้นที่ที่เป็นยังไงคะอ่ากว้างนะคะ ห้ามมีพื้นที่ที่แคบๆนะคะ เพราะว่า อ่าการวิ่งว่าวเนี่ยเราต้องใช้พื้นที่ที่เป็นอ่าที่กว้างๆอย่างเช่นสนามหน้าบ้านอย่างนี้นะคะ แล้วเด็กๆลองวิ่งว่าวดูนะคะว่าว่าวที่เด็กๆทำเนี่ยลอยหรือเปล่านะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็จะสรุปที่เราเรียนมานะคะในในฤดูอะไรคะเด็กๆ ในฤดูหนาวใช่ไหมคะ เอ๊ะอ่าไหนมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบสิคะว่า ปรากฏการณ์การเกิดฤดูหนาวเนี่ยในช่วงเดือนอะไรคะเด็กๆอ่าเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาใช่ไหมคะ แต่มกรานะคะ มกราคมก็ยังมีอากาศหนาวอยู่นะคะ แต่เดือนธันวาเนี่ยก็จะหนาวจัดมากเลย หนาวอากาศหนาวเย็นนะคะ แล้วปรากฏการณ์ในฤดูหนาวเนี่ยมีปรากฏการณ์อะไรให้เด็กๆได้เห็นบ้างคะอ่ามีอะไรคะ มีหมอกใช่ไหมคะ ถ้าใครได้ไปเที่ยวที่บนดอยนะคะ ที่สูงๆ เราก็จะสามารถเห็นหมอกนะคะ แล้วตอนตื่นมาเช้าๆ เด็กๆก็จะเห็นหมอกนะคะ หมอกก็จะลงมานะคะอ่าต่อไปเราก็จะเห็นอะไรอีกคะอ่า น้ำค้างหรือแม่คะนิ้งใช่ไหมคะอ่าแม่คะนิ้งถ้าหนาวมากๆนะคะอ่าอย่างถ้าหนาวจัดอย่างบนดอยนะคะ เราก็จะเห็นแม่คะนิ้งนะคะอ่าสามนะคะก็จะเห็นปรากฏการณ์อะไรคะน้ำค้างตกใส่หญ้านะคะ ถ้าบ้านใครมีหญ้ามีสนามนะคะ เด็กๆก็ลองไปสังเกตดูนะคะว่าเอ๊ะมีน้ำค้างตกอยู่บนยอดหญ้าหรือเปล่านะคะ แล้วอุปกรณ์กันหนาวที่เด็กๆต้องเตรียมในฤดูหนาวเนี่ยมีอะไรบ้างก็อย่าลืมนะคะอ่าเพราะทำยังไงให้ร่างกายเราอบอุ่นก็ต้องสวมเสื้อกันหนาวทำให้ร่างกายเราอบอุ่นนะคะ แล้วก็กินอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะเด็กๆอ่าแล้ววันนี้นะคะคุณครูก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ